นี่ค่ะ ก็ชิมดู หรือจะเท่ารสฝีมือตัวเราเองนะคะ แล้วก็หน้าตา อร่อยค่ะ ยำมะม่วงของสมพรนะคะ ง่ายๆสไตล์แบบ อย่างเงี้ยค่ะ มีอะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะตามชอบหน้าตา อร่อยค่ะ ยำมะม่วงของสมพรนะคะ ง่ายๆสไตล์แบบ อย่างเงี้ยค่ะ มีอะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะตามชอบ มีหอมแดง แล้วก็กุ้ง ใส่เลยค่ะ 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 นะคะ เพิ่มเติมด้วยนิดหน่อยด้วยข้าวคั่วค่ะตามถนัดเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ชิมดู รสดีนิดหน่อย นะคะ แล้วก็ ใส่น้ำปลา หรือจะเท่ารสฝีมือตัวเราเองนะคะ แล้วก็ ช้อน นะคะ พริกป่น มะม่วงอันนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามะม่วงเขาแก่มากแล้วนะคะเป็นมะม่วงออกจากสุกเกือบสุกแล้วนะคะ ก็มี สมพรจะใส่ ปลาย่างตำป่น นะคะ ก็มี สมพรจะใส่ ปลาย่างตำป่น นะคะ มีหอมแดง แล้วก็กุ้ง ใส่แล้วค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ รสดีนิดหน่อย นะคะ แล้วก็ ใส่น้ำปลา วันนี้มา ยำมะม่วงกันค่ะเพื่อนนะคะสมพรก็ใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ ใส่ หน้าตา อร่อยค่ะ หรือจะเท่ารสฝีมือตัวเราเองนะคะ แล้วก็ วันนี้มา ยำมะม่วงกันค่ะเพื่อนนะคะ สมพรก็ใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ ใส่ วันนี้มา ยำมะม่วงกันค่ะเพื่อนนะคะ สมพรก็ ใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ ใส่ก็มี สมพรจะใส่ ปลาย่างตำป่น นะคะ ใส่เลยค่ะ ใส่เลยค่ะ นะคะ เพิ่มเติมด้วยนิดหน่อยด้วยข้าวคั่วค่ะ มีหอมแดง แล้วก็กุ้ง ใส่เลยค่ะ หน้าตา อร่อยค่ะ วันนี้มา ยำมะม่วงกันค่ะเพื่อนนะคะ สมพรก็ ใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ ใส่ รสดีนิดหน่อย นะคะ แล้วก็ ใส่น้ำปลา แล้วแต่คนชอบนะคะ แล้วแต่คนชอบนะจ๊ะคลุกเลยค่ะ หน้าตาเขาก็ แล้วแต่คนชอบนะคะ แล้วแต่คนชอบนะจ๊ะคลุกเลยค่ะ หน้าตาเขาก็ รสดีนิดหน่อย นะคะ แล้วก็ ใส่น้ำปลา หน้าตา อร่อยค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ แล้วแต่คนชอบนะจ๊ะคลุกเลยค่ะ หน้าตาเขาก็ วันนี้มา ยำมะม่วงกันค่ะเพื่อนนะคะ สมพรก็ ใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ ใส่ตามถนัดเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ชิมดู มีหอมแดง แล้วก็กุ้ง ใส่แล้วค่ะ ยำมะม่วงของสมพรนะคะ ง่ายๆสไตล์แบบ อย่างเงี้ยค่ะ มีอะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะตามชอบ น้ำตาล ปรุงตามชอบเลยนะคะเพื่อนๆรสใดๆชอบ นะคะ พริกป่น วันนี้มา ยำมะม่วงกันค่ะเพื่อนนะคะ สมพรก็ ใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ ใส่ น้ำตาล ปรุงตามชอบเลยนะคะเพื่อนๆรสใดๆ หน้าตา อร่อยค่ะ หน้าตา อร่อยค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ แล้วแต่คนชอบนะจ๊ะคลุกเลยค่ะ หน้าตาเขาก็จะมี สมพรจะใส่ ปลาย่างตำป่น นะคะ วันนี้มา ยำมะม่วงกันค่ะเพื่อนนะคะ สมพรก็ ใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ ใส่ มะม่วงอันนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามะม่วงเขาแก่มากแล้วนะคะเป็นมะม่วงออกจากสุกเกือบสุกแล้วนะคะ ใส่เลยค่ะ ใส่เลยค่ะ นะคะ เพิ่มเติมด้วยนิดหน่อยด้วยข้าวคั่วค่ะ ยำมะม่วงของสมพรนะคะ ง่ายๆสไตล์แบบ อย่างเงี้ยค่ะ มีอะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะตามชอบมี สมพรจะใส่ ปลาย่างตำป่น นะคะ รสดีนิดหน่อย นะคะ แล้วก็ ใส่น้ำปลา แล้วแต่คนชอบนะคะ แล้วแต่คนชอบนะจ๊ะคลุกเลยค่ะ หน้าตาเขาก็ วันนี้มา ยำมะม่วงกันค่ะเพื่อนนะคะ สมพรก็ ใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ ใส่ น้ำตาล ปรุงตามชอบเลยนะคะเพื่อนๆรสใดๆยำมะม่วงของสมพรนะคะ ง่ายๆสไตล์แบบ อย่างเงี้ยค่ะ มีอะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะตามชอบ ใส่เลยค่ะ ใส่เลยค่ะ นะคะ เพิ่มเติมด้วยนิดหน่อยด้วยข้าวคั่วค่ะหน้าตา อร่อยค่ะ รสดีนิดหน่อย นะคะ แล้วก็ ใส่น้ำปลา 1 ช้อน นะคะ พริกป่น น้ำตาล ปรุงตามชอบเลยนะคะเพื่อนๆรสใดๆ แล้วแต่คนชอบนะคะ แล้วแต่คนชอบนะจ๊ะคลุกเลยค่ะ หน้าตาเขาก็จะเป็น